คอนโดลุมพินีวิว 3 แห่ง 3 สไตล์ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานที่สำคัญแพ็คกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย 1. ลุมพินีวิว ย่านพัฒนาการเพชรบุรีตัดใหม่ ทำเลดีเดินทางง่าย อยู่ติดหน้าถนนใหญ่ มาพร้อมเฟอร์นิเจอร์แบบครบครัน 2. ลุมพินีวิว ย่านอ่อนนุช 46 อยู่ในแหล่งชุมชนใกล้กับห้างสรรพสินค้า เดินทางง่ายได้หลากหลายเส้นทาง 3. ลุมพินีวิว ย่านสุขุมวิท 109 แบริ่ง เดินทางสะดวกใกล้กับ BTS แบริ่ง พร้อมการอำนวยความสะดวกจากโครงการ ด้วยรถตู้รับส่งถึงหน้าสถานี BTS พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษกับลูกค้าเจมาร์ทมูลค่าสูงสุด 16,555 บาท ได้แล้ววันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้นะ